ตัวใหญ่ตัว
ได้เห็นตัวแล้ว กูนึกว่ามันจะไอ้นี่ตั้งแต่แรกแล้ว
ว่าไซส์ใหญ่ว่ะ หนักอะหนักตึกอะเห็นละ
จะถึงแล้วจะถึงแล้วเพื่อน
เห็นตัวละโอ้โหใหญ่ใหญ่ใหญ่ไอ้เชี่ยมีมีสิบ
ไม่ถึงหรอก
อ๋อมันเกี่ยวข้างไอ้เหี้ย
โอ้เกี่ยวข้าง
มามามาใกล้ๆค่อยๆดึงค่อยๆดึงมาเรื่อยๆจะไปไหนครับจะไปไหนครับ ค่อยๆค่อยๆค่อยๆ เออเข้ามาทิศเดียวทิศเดียว
ไม่ใหญ่เท่าไหร่ครับแต่ว่า
แต่ได้ครับ
โดนสี่ข้างครับ
โอ้ โอเค
เปิดหน้าล็อก เปิดหน้าล็อกแล้วเดินไป
โอ้ไปแล้วเพื่อน
เดินเปิดหน้าล็อกแล้วเดินไปแล้วก็ชูหน่อยชูให้อาจารย์แฟนเขาหน่อย
โอเคครับอ่ะ โอ้โห
โชว์หน่อยเพื่อน
ดูชนหน่อยครับชนหน่อยครับสุดยอดเลยครับเย้ไปดิไต่ดาวเข้าไปเอา
โอ้
โดนแล้ว
นั้นขึ้นมาเอานั้นขึ้นมา นั้นเอานั้นขึ้นมาดิ
ไม่เอาไม่เอา
แล้วแล้วโอเคโอเคโอเคครับขอบคุณครับ
โอเคโอเคครับพี่
สำหรับ
ก่อนเที่ยงก่อนเที่ยง